มันมืดตึ๊บเลยมองไม่เห็นนะไอ้นี่มัน มันตัวอะไรตัวดำๆสวัสดีก่อน สวัสดีสวยๆ สวัสดีไปเรื่อยๆสวัสดีก่อนแล้ว เอมี่สวัสดีก่อนลูก ยกมือสวัสดีก่อน สวัสดี สวัสดีไป สวัสดีไปเรื่อยๆ สวัสดีไปเรื่อยๆสวัสดีอีก ดีอีก สวัสดีอีก เดี๋ยวแม่ให้อ่าให้ชิ้นหนึ่ง อยากกินไหม เอมี่อยากกินไหม ลูกกระตายมองไม่เห็นเลยเว้ย โอ้โห เอมี่อยากกินไหม อยากกินหวัดดีหวัดดีก่อนเออหวัดดี หวัดดีก่อนสวยๆอ่าให้รางวัลให้รางวัล ให้รางวัล อยากกินอีกไหม หวัดดีหวัดดีก่อน สองมือ สนใจนกอีก